สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวแสงก่ำ รหัสนักศึกษา 660210192 คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมานำเสนอแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า G-Step นับก้าวติดตามระยะทางนั่นเองค่ะ แอปพลิเคชันนี้เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ไม่ใช่แค่การนับก้าวแต่มีทั้งการคำนวณแคลอรี่ ติดตามระยะทางด้วย GPS รองรับการใช้งาน และการตั้งเป้าหมายในแต่ละวันนั่นเองค่ะ แอปนี้เป็นแอปฟรีไม่เสียตังค์สามารถเข้าใช้งานได้เลยค่ะ และเมื่อเรากดเข้าไปนะคะ เมื่อเราเข้ามาหน้าแอปนะคะ ก็จะให้เราระบุรายละเอียดเกี่ยวกับเรานั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นให้ใส่ชื่อของเราเลือกเพศ และวันเกิด และสัญชาติของเรา รวมถึงน้ำหนักและส่วนสูงของเราเพื่อความแม่นยำในการคำนวณนั่นเองค่ะ และเมื่อเราเข้ามาหน้านี้นะคะ เราก็จะเห็นในการคำนวณแคลอรี่ของเราในการตั้งเป้าหมายของเราในแต่ละวันค่ะ แอปพลิเคชันนี้ไม่ใช่เพียงแค่ใช้ในประเทศไทยเพียงเท่านั้น แต่เป็นแอปที่ทั่วโลกใช้กัน เพื่อการแลกเปลี่ยนประสบการณ์แก่กันและกันนั่นเองค่ะ การใช้งานที่เหมาะสมสำหรับแอปพลิเคชันนี้เหมาะสำหรับสายวิ่ง สายเดิน เหมาะมากสำหรับการเก็บสถิติเดินไปเดินมาหรือว่าทำงาน วิ่งออกกำลังกายนั่นเองค่ะ และที่สำคัญมีระบบโซเชียล ระบบที่ทำให้เราแชร์สถิติและแข่งขันกันกับเพื่อนได้ ช่วยสร้างแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายของเราในแต่ละวันด้วยนั่นเองค่ะ เมื่อเรามาหน้านี้นะคะ เขาก็จะให้เราเนี่ยเห็นว่ามันจะมีการเก็บสถิติสำหรับเดินวิ่งขี่จักรยานค่ะ และในแต่ละวันเราสามารถตั้งเป้าหมายว่า 1 วันเราจะวิ่งประมาณกี่กิโลในแต่ละวันของเราเองค่ะ และข้อควรพิจารณาจากแอปพลิเคชันนี้นะคะ ก็คือการอัปเดตค่ะ จากรูปเนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่นที่ทิ้งช่วงนานเกินไปสำหรับการอัปเดตสายสุขภาพค่ะ แต่ตราบใดที่ยังใช้งานบน iOS เวอร์ชันปัจจุบันก็ยังใช้งานปกติได้ไม่มีปัญหาค่ะ และข้อควรพิจารณาข้อที่ 2 ก็คือการใช้แบตเตอรี่ค่ะ เนื่องจากมีระบบติดตาม GPS หากเปิดใช้งานโหมดติดตามกิจกรรมต่อเนื่องเนี่ยอาจจะทำให้เกิดแบตเตอรี่หมดเร็วกว่าปกตินั่นเองค่ะ และแอปพลิเคชันที่เราได้นำมาเปรียบเทียบกับแอปเบื้องต้นที่เราได้นำเสนอไปนะคะ นั่นก็คือการนับก้าวค่ะ นับก้าวเดิน แอปนับก้าวเดินนะคะ จะเน้นการเซ็นเซอร์จากการตรวจจับการเคลื่อนไหวเป็นหลัก อาจจะไม่มีระบบแผนที่ GPS ที่ละเอียดเท่ากับแอปแรกที่นำเสนอไปค่ะ ข้อแตกต่างของทั้ง2แอปนะคะ แอป G-Step เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันเพื่อการแข่งขันกับเพื่อน แต่แอปที่2เนี่ยจะเน้นการใช้งานเป็นการส่วนตัวค่ะ และอาจจะขาดลูกเล่นในการสร้างแรงจูงใจร่วมกับผู้อื่นได้ และที่สำคัญนะคะ แอปการนับก้าวเนี่ยจะไม่มีการวิเคราะห์ที่มันมีความหลากหลายเท่ากับแอป G-Step ที่เรานำเสนอไปค่ะทำให้รายงานสถิติอาจจะไม่มีความเจาะลึกเท่ากับแอป G-Step เพื่อการออกกำลังกายโดยเฉพาะ ไงกันบ้างคะทุกคน หากทุกคนเนี่ยได้ฟังกันแล้วอย่าลืมไปโหลดกันมานะคะ อย่าลืมนะคะว่าเป็นแอปฟรีเราสามารถโหลดกันมาใช้ได้ ใช้ได้สำหรับทุกโทรศัพท์ทุกรุ่นโทรศัพท์ที่เรามีได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ